ครับสวัสดีครับพบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางหวยลาวครับของวันจันทร์ที่ 19 เดือน 9 ครับปี 65 ก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้แอดด้วยครับผมฝากเป็นกำลังใจครับไม่มีอะไรมากมายครับช่องทางติดต่อกันตรงนี้นะครับสนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์มาสอบถามกันตรงนี้เลยครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ ครับการที่ผ่านมาท่านใดจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็อย่าลืมนะครับ ครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทาง ไม่มีอะไรมากมายครับผม ชุดเด่นชุดรองครับอยู่ในตารางครับลองจับคู่ดูเอานะครับ ไม่มีอะไรมากมายชุดเด่นชุดรองชุด2ตัวนะครับ จัดอยู่ในตารางครับผม ก็อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1ติดตามของท่านนะครับ คนละ1ไลค์1ติดตามของท่านฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แอดให้เป็นแนวทางนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์และกดติดตามให้แอดด้วยนะครับไม่มีอะไรมากมายแอดก็ขอขอบคุณนะครับ มาณที่นี้นะครับผม แอดให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมช่องทางติดต่อตรงนี้นะครับ สนใจเข้ากลุ่มนะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับผม เข้ามาแล้วรับรองว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับในกลุ่มครับแตกแทบทุกวันนะครับผม เข้ามาแล้วรับรองว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับชุด2ตัว3ตัวนะครับผมคาดว่าจะมานะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ อย่าลืมคนละ1ไลค์1ติดตามของท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากมายหากท่านไม่ชอบชุดแอดจัดให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางเวลาของวันจันทร์ที่ 19 เดือน 9 ครับปี 65 นะครับผมช่องทางติดต่อตรงนี้นะครับสนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์มาสอบถามกันดูได้ครับแอดให้เป็นแนวทางครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้ก่อนจากวันนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามนะครับท่านจะได้พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ